สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาปลูกไม้เลื้อยที่มีชื่อว่า Clematis นะคะมี2สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ สายพันธุ์แรกที่เราจะปลูกนะคะมีชื่อว่า Jackmanii นะคะดอกเขามีสีม่วงนะคะต้นเขาก็จะเล็กๆประมาณนี้ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือโซนที่เราจะปลูกต้น Clematis นะคะเราจะปลูกให้เลื้อยใกล้ๆกับต้นกุหลาบที่เรามีอยู่นะคะแต่ว่าเรายังไม่ลงต้นกุหลาบนะคะเราจะทำซุ้มให้เขาก่อนนะคะ ค่ะดินที่ใช้นะคะก็เป็นดินที่ผสมมาเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นดินชนิดเดียวกันกับการปลูกกุหลาบเลยนะคะ เราจะปลูกห่างจากต้นกุหลาบประมาณ90เซนนะคะก็กะกะเอานะคะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ลงกุหลาบค่ะคนขายต้นไม้แอบกระซิบบอกเรานะคะว่าต้นนี้หายากมากเลยนะคะกว่าจะหามาให้คนซื้อได้นะคะต้นเขาก็เลยยังเล็กๆอยู่นะคะปุ๋ยนะคะเราก็ใช้ปุ๋ยเดียวกันกับปลูกกุหลาบเลยนะคะโรยรอบๆเลยค่ะแล้วก็เอาดินกลบ ค่ะเดี๋ยวเราพาเดินไปดูโซนที่2ที่เราจะปลูก Clematis Henryi นะคะว่าจะอยู่ตรงไหนและนี่ก็คืออีกโซนที่เราจะปลูกนะคะก็เรากะจะปลูกให้ปิด เชดของเรานะคะข้างหลังอาจจะดูไม่สวยนะคะก็จะให้ปลูกเลื้อยไปกับกุหลาบเลยนะคะพันธุ์นี้มีสีขาวนะคะและกุหลาบที่เราจะปลูกสองฝั่งจะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาทำการถอนหญ้าก่อนนะคะรกมากๆเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือ Clematis พันธุ์ Henryi นะคะดอกเขาก็จะใหญ่มากๆเลยนะคะใหญ่ได้ถึงประมาณ15เซนเลยค่ะ เราจะปลูกให้เอียงๆเข้าไปหาซุ้มหน่อยนะคะแล้วก็เอาดินกลบเลยค่ะ ค่ะเราก็ทำการปลูกต้น Clematis เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราพามาดูด้านหลังของรั้วสีดำนี้นะคะว่ามีต้นไม้อะไรมั่งนะคะตรงที่เห็นตรงด้านหน้าเลยนะคะก็จะเป็น ตรงนี้นะคะตรงนี้คือพยับหมอกนะคะข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นต้นกระเพรานะคะ เรา ปลูกเข้ามาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะ ในกระถางแล้วก็เพิ่งเอามาลงดินนะคะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็แตกใบใหม่สวยเลยนะคะ ข้างหลังนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นกระเพราแดงนะคะ ก็ยังไม่สวยนะคะ เพราะว่าเป็นหน้าหนาว เขาก็เลยดู ยังไม่สมบูรณ์นะคะ ส่วนข้างหลังนี่ค่ะก็จะเป็น Money Tree นะคะ เป็นคล้ายๆกับว่า Good Luck Plant ของที่นี่ ส่วนข้างหน้าตรงนี้นะคะ ก็คือต้นจันผาหรือว่าดราเซียนานะคะ หินทางเดินนี้เราก็ทำเองนะคะ ก็ยังไม่เรียบร้อยดี เป็นอิฐที่เหลือจากบ้านเรานะคะ เราก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ก็เอามาตกแต่งลิ้นมังกรนะคะ หรือว่าต้น snake plant หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่า mother in law ถังนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะก็จะเป็นจันผาเหมือนกันนะคะ อีกพันหนึ่งนี่ก็จะเป็นต้นพาล์มหรือต้นปาล์มนะคะนี่ค่ะต้นคริสต์มาสที่ฝนถล่มแล้วนะคะ <laughs> ใบก็ หลุดร่วงเลยนะคะ ตอนแรกเขาก็สวยมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ พายุเข้านะคะ เพราะว่าสีมันจะออกแดงๆเหมือนกับใบคริสต์มาสเลยนะคะ ค่ะวันนี้มาในวันฝนตกนะคะ พามาดูกุหลาบเลื้อยนะคะ มาดามไมแซกนะคะ ที่เราปลูกลงกระถางเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ดอกเขาก็กำลังจะบานนะคะ เห็นสีชมพูแล้วนะคะ ก็สวยมากๆเลยนะคะในวันนี้ บางดอกก็อาจจะไม่สวยนะคะ เพราะว่าโดนฝนตกหนักนะคะ ตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเด็ดออกนะคะ ต้นที่ดอกที่ไม่สวยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมหวังว่าจะชอบไม้เลื้อย clematis ที่เราเพิ่งปลูกไปกันนะคะ แล้วเจอกันกับเราใหม่วิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ